คอมแอร์จีนครับ คอมแท้ไม่มีแล้วนะ มีแต่แพงครับ ลูกค้าไม่กล้าลองนะ คอมแอร์จีน Benz W202 นะ มีจีนทำมาเหมือนเลยครับ เพิ่งซื้อมาใส่ลูกแรก มีไดเออร์ แผงคอยล์ร้อน OEM ของเก่ารั่วซึม รั่วซึมครับ โอเค อ่ะ OEM ปึ๊บปึ๊บ รับประกันให้ 1 ปีครับ Benz W202.